ดีครับเพื่อน อินเวอร์เตอร์นี่ครับ ตัวนี้ก็ ต่อไฟแล้วก็ไม่มีไฟเข้านะ นะครับ ห่วย
มีน็อตอยู่ด้วย
มีน็อตอยู่บ่ดิ
เออข้างละสองตัวกู
ว่าแม่นบ่มี
ไขซองเบิ่งซื่อๆดอกเพราะได้เห็นหยังดอก
ไขส่องเบิ่งนะครับเอามาเบิ่งกันนะครับมีอะไรบ้างนะครับ
เออไขซองเบิ่ง อันน็อตไว้ข้างละตัวสองตัวอยู่
ทีนี้นะเพื่อนผมแกะออกมาแบบนี้นะครับในกรณีเปิดไม่ติดเดี๋ยวผมมาดูสวิตช์ก่อนดีกว่านะครับดูสวิตช์นะครับเพื่อนๆดูสวิตช์บางครั้งบางทีสวิตช์มันมีปัญหาด้วยนะครับ คีบแบตเข้าไปแล้วมันก็เปิดแล้วมันไม่มีไฟ หรือมันจะเป็นที่ฟิวส์ขาดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเดี๋ยวดูสวิตช์ก่อนนะครับบางครั้งบางทีสวิตช์มันมีปัญหาด้วยครับ เพราะว่ามันฝุ่นมันเยอะ มันก็อาจจะเป็นไปได้นะครับดูที่ฝุ่นนี่แหละซะก่อน ฝุ่นมันอาจจะเข้าไปอุดตันนะครับ ในสวิตช์ เราตั้งมิเตอร์ที่ห้าสิบโวลต์วัดดูแบตเตอรี่ว่ามีไฟจริงหรือไม่อย่างไรไฟที่แบตเตอรี่มีแล้วนะครับ แล้วก็มาถึงขั้วนี้ไหมนะครับขั้วด้านหลังนะ ก็มาแล้วนะครับ แล้วทีนี้เปิดแล้วไฟไม่เข้าไฟไม่ติดแน่นอนอยู่แล้วนะครับไฟไฟออกก็คงจะไม่มี บางครั้งมีด้วยนะครับหลอด แอล อี ดี มันขาดก็มีอย่าลืมตั้งมิเตอร์สองร้อยห้าสิบวัดไฟออก อันนี้แน่ชัดแล้วนะครับว่าไม่มี ทีนี้นะครับวัดดูแรงดันตกคร่อมสวิตช์นะครับถ้ามีแรงดันตกคร่อมสวิตช์ในสถานะที่สวิตช์เปิดอยู่ตัวนี้สวิตช์เปิดอยู่นะครับก็แสดงว่าสวิตช์มีปัญหานะครับเดี๋ยวดูก่อน นั่นไงเพื่อนนั่นไงเห็นไหมครับ มีแรงดันตกคร่อมที่สวิตช์นะฮะ นะครับ สวิตช์อยู่ในสภาวะ on นะครับเปิดมาด้านนี้นะเพื่อน นี่นะครับ เห็นไหมครับ ฉะนั้นแล้วนะครับทีนี้เราจะลองทำการต่อตรงสวิตช์ดูต่อตรงเอาอะไรมาต่อครับมิเตอร์ฮะมิเตอร์มันจะมีตรงนี้อยู่เราก็เอามารัดหน้าสัมผัสนะครับแล้วดูไฟไฟก็น่าจะขึ้นตรงนี้นะครับ หรือว่าขึ้นตรงนี้ก็แล้วแต่ อ่ะนะครับเราทำดูนะเพื่อนนะเราทำดูมันอาจจะขึ้นตรงนี้นะผมไม่เคยเห็นไฟเข้าสักทีนะรุ่นนี้ อ่ะนั่นไง นั่นไง นะครับนั่นไง มีไฟเข้าแล้วทีนี้ใช้งานได้ไหมนะครับใช้งานได้หรือไม่อย่างไรเดี๋ยวเอา เอาหลอดไฟนะครับ เอาหลอดไฟมาทำแบบนี้ นะครับ อลองดูนะ ต่อตรงสวิตช์ เครื่องใช้งานได้นะครับ ใช้งานได้เซยเลยแสดงว่าในส่วนนี้เราแก้ไขในส่วนของสวิตช์นะครับจากการเปลี่ยนใหม่หรือจะทำการล้างสวิตช์ทำความสะอาดก็แล้วแต่ได้หมดนะครับเพื่อนๆจัดไปได้เลยนะครับ ในส่วนนี้ ค้นหาเจอแล้วว่าเป็นที่สวิตช์นะครับ นี่ก็คือการวัดไฟจุดต่างๆของ อินเวอร์เตอร์นะครับ โดยการใช้มิเตอร์วัดไฟนะครับตำแหน่งต่างๆนะครับ ในการซ่อม มันจะทำให้เกิดความรวดเร็วมากกว่าการที่เราจะถอดสวิตช์ออกมาแล้ววัดโอห์ม นะครับ นะครับเห็นไหมฮะ นะครับเห็นไหมครับ เริ่มได้แล้วนะฮะ เห็นไหมครับเริ่มได้แล้ว ก็เริ่มได้ไม่ได้แปลว่ามันจะได้ตลอดไปโดยที่เราไม่แก้ไขอะไรนะครับเราจะแก้ไขด้วยการทำความหรือว่าสวิตช์ ก็แล้วแต่นะครับพิจารณาเอานะเพื่อนนะ
ถ้ามีใหม่ก็เปลี่ยน
ก็ในส่วนของสวิตช์จะเปลี่ยนใหม่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเป่าฝุ่นทำความสะอาดนะครับแล้วก็พัดลมตัวนี้ค่อนข้างเหนียวนะเขาจะเอาออกมาแล้วก็ทำการฉีดน้ำยาเข้าไปในส่วนของพัดลมด้วยนะครับมันหมุนแล้วติดขัดนะครับ เป็นติดขัดแล้วก็ฝุ่นข้างในเราเป่าฝุ่นออกมาไม่ได้ทำอะไรนะครับในวงจรใช้งานได้แล้วก็ปัดฝุ่นทำความสะอาด ในส่วนนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ปัดฝุ่นแล้วก็นี่ครับคือสวิตช์นะครับสวิตช์ก็เหมือนเหมือนกันนั่นแหละนะครับ ด้านนี้ก็เป็นด้านที่เปิดด้านนี้ก็เป็นด้านที่ปิดนะครับ สังเกตได้นะครับเวลาเราเปิดมาอย่างนี้นะครับขาสวิตช์สองขาเนี่ยมันจะอยู่มันจะอยู่เยื้องๆกันอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆสังเกตนะนะครับถ้าเกิดว่าสวิตช์มีสามขานะเราเปิดมานี้ปุ๊บคู่ที่มันเยื้องกันเนี่ยนะครับนะมันจะต่อกันอ่าถ้าเราเปิดมาด้านนี้ปุ๊บคู่ที่เยื้องกันถ้ามีอีกขาหนึ่งออกมานี่ก็จะต่อกันอย่างนี้นะครับ คือทีนี้ถ้าทีนี้สายนี่นะฮะ เราจะต่อเส้นไหนก็ได้นะครับเพราะว่าเขาเป็นสวิตช์นะฮะ ก็คือเขาเป็นสะพานไฟเราจะต่อยังไงก็ได้เพราะว่าเขามีแค่สองเส้นแต่ถ้าเกิดว่าเขามีสามเส้นตอนนั้นเพื่อนๆต้องพิจารณาจุดเดิมให้แน่ชัดนะครับแต่ถ้าเป็นแบบนี้เพื่อนจะต่อเส้นไหนก็ได้ลืมก็ได้ไม่เป็นไรนะฮะ แต่ไม่ใช่ว่าลืมต่อนะครับถ้าลืมต่อนี่ก็จบนะครับ ผมว่าเขาก็ทำมาแจ๋วมากนะครับการออกแบบอะไรต่างๆนี่ครับเป๊ะเลยนะครับนะ เนี่ยเวลาใส่เข้าไปตัวนี้มันจะล็อกนะเพื่อนนะ เราไม่ต้องติดกาวก็ได้นะครับตัวนี้จะล็อกดีดีนะ รู้สึกว่าจะมาตรฐานด้วยนะเพื่อนนะนะครับสวิตช์แบบนี้นะครับเห็นไหมครับ ครับ
ยัดเข้าไปมีล็อกเรียบร้อย
มีล็อกพร้อมโอ้ยเข้ากันได้บ่ว่าสิเป็นไทยฝรั่งอินโดใส่เข้ากันได้เบิดเนาะ
เออเข้าได้เบอร์
เออเข้าได้เบิดเออ
น้อยใหญ่
เขาเว้าเรื่องหยังครับข่อยละไงเอ่ย
เอา ก็พูดว่า
เราเว้าเรื่องเขากันได้เนาะจิตใจคนเนาะ
เขารู้สวิตว่าสวิตมันมีล็อก
เออเว้าพื้นว่าเหล้าขาวนี่ ฝรั่งกินเมาบ่เหรอหรือเมาแต่คนไทย
เมาน้ำกัน
เรา เมาเมาเพื่อนบ่
นะ
<laughs> นะครับเอาประกอบเข้าไป
มึงคิดยังไงถึงมาถามกูแบบนี้วะ
เอาว่ากันไป นะครับนี่เด้อ ใส่เข้าไปแล้วผมก็ประกอบเข้าไปเลยนะเพื่อนก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็พัดลมก็ ฉีดน้ำยาล้างแล้วล่ะตอนนี้ก็อย่างนี้นะครับชุดนี้เป็นชุดไฟห้าโวลต์ไปชาร์จโทรแก๊ปนะเพื่อนนะ ชุดนี้ไปชาร์จโทรแก๊ปแต่ว่ามันก็คงชาร์จไม่ได้แล้วเพื่อนเพราะว่ามันก็
มันเรียบร้อยแล้ว
เอามันมันดำปื้อๆแล้วนะเพื่อนก็ชาร์จไม่ได้แล้วล่ะครับตอนนี้นะครับ ชุดชาร์จโทรแก๊ปเขานี่นะครับดูดิ แล้วก็ไม่ต้องไปทำอะไรนะครับไม่ได้ซ่อมนะครับชุดนี้เดี๋ยวปัดฝุ่นทำความสะอาดตรงนี้หน่อยนึงแล้วก็ชุดชาร์จโทรแก๊ปนี่ก็คงไม่ได้ใช้แล้วโทรแก๊ปคืออย่างว่าโทรศัพท์นะครับโทรศัพท์โอ้ยเบาเดี๋ยวงงอีกเนี่ย แบบก็ว่าผงชูรสเนี่ยเอิ้นผงนัวนะ
อ่าแป้งนัวแป้งนัว
แป้งนัวเพิ่นคงกันในวงแคบที่ระบาดนี่ เอฟ ซี เพิ่นบ่ฮู้เรื่องได้มาแก้ไขคลิปใหม่ผงชูรสนะครับเพิ่นว่า
ซอป อ่า
เป็นอันอัน
สปปลาวเกินแป้งนัว
แม่นบ่
เออ
โอ้แป้งนัวบ้านอีสานอีสานมาทำคลิปไปว่าแป้งนัวไปว่าผงนัวบ่ฮู้เรื่องเลย
แป้งนัว
เอฟซี
บ่โง่
ไม่รู้
ต้องลงชูรส
ก็ต้องเอาภาษาที่เรารู้กันนะครับเออ
อันคำว่าแป้งนัวคือภาษาของสปปลาว
ยังยัง บ่
อ่า
เออ ตกลงว่าเจ้าเป็นคนจีนหรือคนลาวดิ
ลูกครึ่งไง
<laughs> เวียดนามกับพวกนั้น
ไม่ใช่ไทยกับจีน
อย่าเที่ยวไปดูหลาย อย่าเที่ยวไปดูอะไรเด้อนะครับเดี๋ยวจัดไป
ไม่ดูหรอกเกือบผู้เดือน
<laughs> ไปดูหลายเอาว่ากันไป อันนี้ก็คือดำเนินการนะครับเพื่อนๆใส่สวิตช์เข้าไปเปิดสวิตช์ปุ๊บ อันนี้อันนี้สีแดงนะเพื่อนไฟไฟจะออกสีแดงนะครับเพื่อนครับดูสิ เว้ย เว้ยเวียนรุดไหมล่ะ
มันจะมีใครจีบไหม
นี่นะครับเนี่ย มันสีแดงนะครับสีแดงนะ ไฟตัวนี้เป็นไฟบอกว่าไฟเข้าแล้วแต่ว่าไม่ได้วัดแบตอะไรหรอกครับ มันไม่ได้วัดแบตอะไรนะมันแดงเฉยๆนะ นะครับนะ ตัวนี้นะครับ นะเห็นไหมมีไฟนะครับ ผมเคยไปอำเพื่อนเล่นนะผมบอกว่าไฟอินเวอร์เตอร์เนี่ยมันเป็นไฟที่ถูกสร้างขึ้นมา มันดูดคนไม่ได้
มึงอย่าว่าได้
<laughs> ก็เป็นตัวก็แล้วได้ไง จนเหี่ยวเฮียเหมือนนั่น ตัวกูไม่มันว่า ไฟนี่
ยาไหน
ไฟนี่จังไดมันกระดูดกระซอดไฟนี่ว่าสันดอกเสื้อคนไว้ เสื้อไผบ่เสื้อเสื้อสร้างเวียด หัวตัวว่ะ นะครับจากกันไป คลิปหน้าเจอกันนะครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็ใช้งานได้แล้วเครื่องออกแบบมาสวยงามมากนะครับ ชวินล้นจากจากไปนะครับ เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ